กลับมาฮอดเลยเด้อทุกคนวัดป่ามหาโชคเนาะทุกคนอยากพูดว่าเจ๊ขาวมาวัดป่ามหาโชคมาทำอะไรยังไงวันนี้ทำไมต้องมาวันนี้มาดูกันเพราะว่าต้องดูท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวมีคำตอบเนาะทุกคนอันนี้กับบริเวณวัดเบิ่งฟังนะครับเป็นเนี่ยนะบรรยากาศดีดีเนาะ ท้องฟ้าครึ้มมันนี่กับคนหลายอีกแล้วทุกคน
มันคนหลายเนาะ
หลายอีกแล้วเจ๊ขาวสิได้คิวเท่าใดเนาะ เรามาเบิ่งกันนะทุกคน
ก็ต้องมีบัตรคิวบ่
เรามีบัตรคิวเขาต้องไปก่อน แล้วก็เจ๊ขาวก็สิมาแล้วก็สิแนะนำว่ามาต้องเฮ็ดจังใดจังใด <coughs> จอดนี่แหละ
เมืองคงเออเมืองคงสิโยงแขวงสารวันได้มาแจ้ง
โอ้ยก็มาฮอดเด้อทุกคนฮอดแล้ว สบายดีสบายดีเนาะใครอยากพูดว่าเจ๊ขาวมาหยังมาวัดป่ามหาโชคมื้อนี้
สู่เสียงเรียงนามต่อยอดสามผู้ผมจำเงินอยู่ ห้าสิบพันกีบ
เหตุผลอย่างที่มาต้องมาวันนี้ไปเบิ่งนำกันเลยเจ๊ขาวก็พาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
ไปทางไกล เจ้าเด้อไปทางไกลมีผู้ใจสร้างและแม่กล่าวมีผู้ใจต้นดอกฟ้า
ว่า ว่ามาแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดจังไดแน่ มันจะมีบอลเนี่ยนะตอบ
ไป ทางไหนมีแต่เกิด
อ่าว่าบูชาธูปเทียน
เออบนซาสุเทียน
ต้องเกิดเป็นสิ่งใด ขอให้เจ้าได้สมความปรารถนาขอให้เจ้าเป็น
และที่สำคัญเราไปหาเพิ่นก่อนเนาะ
อ๋อขึ้นขึ้นไปโบสถ์ก่อนบ่
เจ้าบุญความขอให้เจ้าเป็นเจ้าเมืองเงิน
เออเพิ่นอยู่บ่หรือจังใดไปถามเพิ่นก่อนเนาะ
ขอให้เจ้าใสคือดาวขาวคือเดือนนี่จะกระไรอาสา
คือบ่เห็นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นลงหรอบ่ทุกคน เจ๊ขาวมาซ่าไปบ่หรือว่าจังใด
บูชาดอก
คือบ่มีคนบ่
ตอนนี้เราก็บ่ายสองนี่แหละ
บ่ายสองบ่พาไปเบิ่งอันนี้ก่อนเอ้าคือบ่อันนั้นเพิ่นลงแล้วบ่ บ่ เพิ่นไปไสเกาะ เพิ่นไปเวียกบ่โอ้ยก็บ่ได้นัดเพิ่นจำเนาะ
เออ
มาแต่ไสนี่ บ่เพิ่นออกไปโดนแหละ โอ
อืม้
ทุกคนมื้อนี้ก็มาบ่ทานนี่แล้วกัสิพาทุกคนไปเลาะก่อนเนาะจักเพิ่นสิมาจักโมงหรือว่าเฮาพาเลาะก่อนเนาะ
แม่น
นนท์พาเลาะ
แม่น
ตะเวนดูก่อนว่าไผมามีบ่อนหยังซื้อหยังแหน่เอาหยังบูชาแหน่ แต่ไปบูชาจังใด ไปไปเบิ่ง และก็สิพาไปอันนี้แหละทุกคนว่าเฮามาวัดป่ามหาโชคเฮาต้องมา อ่าโมธูปเทียนไปบูชาพระใหญ่นะแม่นแม่น
เขาเอิ้นบูชาธูปเทียน <chuckles>
แล้วของขายเพิ่นก็มีพ่อค้าเดี๋ยวเพิ่นมาฮอดที่เนาะขายกันหลอกกันแลมได้ กันแลม
<chuckles>
มาแล้วเพิ่นก็มีจุดบ่อนอันหยังก็มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวจะข่าวมาหยังรอลุ้นคำตอบ
อือฮึ
เพราะมื้อนี้หวยลาวออกด้วย เนาะกันเลิศกันตรงนี้แหละ
แม่น
แล้วเขาก็มาบูชาธูปเทียนก่อน เอาไปอันนั้นเนาะ ถวายนะผู้ใดอยากมาถวายยังกะถวายได้อยู่ที่
ของของลูกเอาแต่ธูปเด้อไอ้ขาว
เอาแต่ธูปกับเทียนเนาะธูป
อ่าเขาลูกลูกบ่เอาอันอันนั้น
นะ
ลูกเอาแต่ธูป
เขาก็สิพาไปเอาธูปไปเลยเนาะไป
อืม
กราบไหว้ อ่าพระใหญ่แล้วก็
อา
พญ หลวงปู่พญานาคเนาะ
อา
แล้วก็ อ่า
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณและเจ้ขาวสิพาไปมื้อนี้เพราะว่าคัน แล้วก็กลับเซตแรกก็สิไปบ้านหนองคำหลานเนาะ
แม่จะไปบ้านน้องคำลาต่อบ่
แม่นและที่สำคัญก็คือเฮาเพื่อนมานำกันเด้เพราะว่าถ้านาซีมาตอนเย็นๆประมาณ
อ๋อ
สามสี่ โมงเด็ก พอดีเขาไปบ้านน้องคำหลานแล้วกลับมาอีก
อ่าต่อไป
อือฮึ
มาเจอน้องตาฮิปอีกแล้วทุกคน
คือได้
คน
เพิ่นเพิ่
เลยลูกหลาน
สวย
นบอกว่าฮิปแต่ตา
บอกบนจบก็ได้ผู้เดียว
จักหน่อยเบิ่งตาเพิ่นฮิปแท้ทุกคนมา
คือที่บอกอยู่ นางขันธลามาจากบ้านซอ
ชุดเท่าไรโลกชุดเท่าไร บอกเอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้
เมืองไกสอนแขวงสวรรณ
เอา
เอาแต่ธูป
เขตจะมา
เอาสามนะ
เทียน
แจ้ง สู่เสียงแรงงานต่อยอดสางก็ปรากฏเป็นเงินอยู่
เอาหก หกสามสองชุด
หนึ่งร้อยบาทสาธุ ขอให้บุญกับบุญชูบุญอยู่บุญจองจับสินเงินทอง
เออชุดหนึ่งน้องตาฮิปเอาให้เลยเด้อ
ให้หลังมากขึ้นน้ำเด้อก็เลยเด้อ
มาจากบ้านเด็ดนี่
ทานไปแล้วอย่าได้ถูกจ้างห้อนย้ำนอนหนังเย็นเดินในเปิดเพลินในธรรมคำแรงในเศร้าอย่าได้
ฮะ แถวใด
เออ
มอน้ำไข่วัดไหนไข่พญาตอนนี
มาไกลเนาะคือเคยเห็นเพิ่นเนาะคุณเนี่ย้
ภาษาจากเจ้าใกล้ทางลาเงินเทวบุตรเทวดาพุ่มอยู่ชั้นฟ้าขอให้เยี่ยมกว่าไป
เอามาอีกชุดหนึ่งลูกปักซอง เขาอยู่ไซโน เพราะว่าเขาก็ไปปักซองอยู่ไปแถวบ้านอำมาลาไกล
ขอให้สุขเจ ริญเงินคำไม่ไหลหลังเจ้าเด้
อ่ะอยู่บ้านอำมาลาบ่บนเสาหลอกเสาลอยได้เขาก็ไปหลายเทื่อเลยได้
อเข้าแลน้ำไหลเข้าประกาศใจว่าก็พร้อมโมมาเป็นไก่ เสือและผาอำพรทุกสิ่งขอ
เออบ่แสดงว่าเขาเจอมือ
ให้ไหลหลังเข่า โฮมเจ้าอยู่ตกยามเด้อพระเจ้าได้เอาสาธุ
บุญบุญเฮือนเพิ่นนะเขามีลำเรื่องเด้เพราะว่าเขาบ่
มื้อบุญบ้านบ่แม่นบ่
ฮะ
มื้อเขาเฮ็ดบุญบ้านน่ะเด้
อ่าได้แล้ว
เขาไปอยู่มาจะคนมาหลายบ่
มื้อเขาเฮ็ดบุญ
เออรถสองคันไม่ได้หลายเนาะรถสองคัน
อะฮะ อืม
ไม่ได้หลายรถสองคันเนาะ อาซาตาเฮฟถึงใส่เลยลูก แป๊บหนึ่งมาลูกเงินทอดนี่ให้เบิกซาตาฮีฟหันหน้าไปกล้องกันลูก
น้องสวย
นี่สบายดีแล้วสบายดีกล้องกล้องซาตาฮีฟเด้อนี่ไพ่มากก็เจอเพิ่นตลอดเลยสวัสดีครับมาสามสี่เถื่อก็เจอน้องตลอดน้องยิ้มหวานแต่เวลายิ้มหันนะ
สวย
ต้องเอาอันนั้นคีบตาน้องในหนึ่งฮีบแต่ตาอันอื่นบ่ฮีบเพิ่นว่าฟังเมาน้องอีกแล้วหนึ่งพุ่นทางในนะเบิ่งหัวคน
ส อือฮึ เมาท์น้อง <chuckles>
สบายดี
เออเนาะ นี่พ่อเพิ่น
นี่ไปถ่ายกับพ่อเฒ่านี่ผู้ชุก
นะไปทายพ่อเฒ่านี่เพิ่นก็มาอยู่วัดตลอดเนาะ
พ่อเฒ่าตาตีกัน
พ่อเฒ่าตาตีสบายนี่ฮะ
พ่อเฒ่าเฮ็ดหยังอันนี้
โอ้สบายดีก็เลย
แม่ค้าเพิ่นกันเนาะเด้อ
อ่าสบายดีสบายดีเด้อก็เลยเด้อเอ่ออย่าได้ส่งจ้างห้อนยำนอนหนังเย็นเด้ออาปอนตู้ลุกเด้อเนาะเออสาธุคอยบุญขับบนสู่บุญอยู่บนจองทรัพย์สินเงินทองหลังมากคือน้ำเด้อก็เลยเด้อขอให้เจ้าไปตกลมคำขอให้เจ้าไปจำลมเงินขอให้เจ้าใสคือดาวขาวคือเดือนเดินนะบ่าวเด้อเอาสาธุ
มาหับศีลหับพรทักไปต่อเนาะปะ
อ้าวได้แล้ว
เออ ก็ได้พรไปแล้วหนึ่ง
ได้พรไปแล้วเนอะอ้าวตาฮีบไปใจตาฮีบลูก
โดย โดย
<chuckles>
โอ้ยจะแพงแทนชื่อเจ้านี่ ซื้อยังซื้อยังลูกโอ้ยตาฮิปคือเจ้าของนะ นี่
ซื้อ
บอกงานตานี่เข้ามาบอกใกล้ๆนี่
จักพันหยังเนาะ
ซื้อยังก่อนลูก
สุรานี
ซื้อลานีเป็นลูกสาวตาฮิปปะลูกโอ้ นะเป็นตะแพงเนาะ
หมาพันธุ์บ่ล่ะ
จักเดือนเลยลูก
พันธุ์หยังนี่
เพิ่นเอามาถวาย
เออ
โอ้เป็นตะแพงเลยเนาะ
ถวายหมาเข้าวัด เราบ่อยากเลี้ยง เราก็เอามาถวายเข้าวัด
เออมีแมวเพิ่นอยู่อยู่กุฏิเพิ่นฮะก็เป็นตะแพง
แมวฟ็อกซี่แห่งงาม
เออแบบฮู้ๆนะปะทุกคน
บ่ให้เขา อยู่บ้านเจ้าหมาจรจัดหลาย เอามาถวายวัด <chuckles>
บ่ได้ต้องเอาแบบว่าน้อยนึงบริเวณวัดก็กว้างขวางนะทุกคนนี่ แบบว่าประชาชนแบบญาติพี่น้องแบบว่ามาหลายหลายนี่ เบิ่งนี่ ขนาดวันจันทร์เนาะ
อืม
วันจันทร์ยังขนาดนี้วันทำวันแบบวันพระใหญ่วันหยังฮะ
อาอันนั้นคืออิหยังไอ้ขาวเพิ่นสร้างพระบ่อันนั้นหรืออิหยัง
เพิ่นสิสร้างพระอ่านยังก็ลืมชื่อเลย
พระหยังคือบ่ทันได้แล้วบ่
ก็บ่ฮู้ ลืมเพิ่น และก็ที่สำคัญปะไปขอพรนำกันพอมือนี่หวยออก
อืม
เนาะ
เราบ่ได้เอามาธูปจุดหวยบ่
อาขอได้ได้แล้วได้ตัวดีแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วบอกแน่ได้บ่
<chuckles>
<coughs> บอกบ่ได้บ่ <coughs> ไปขอแน่จะไม่เป็นเล่งเลย อุ้ยอุ้ยเบิ่งเลขก่อนเบิ่งเลขก่อนโอเค
ป๊าย
โอ้ยอ่ะขอบใจเด้ออ่ะเปลี่ยนกันอ่ะคุณนี่ให้คุณนี่
ขอบใจ
คุณเลขเนาะ
เอาอยู่ซื่อ ๆ ได้เงินเองว่ะ
หนึ่งห้าเก้ากับสองแปดสองของแต่สองแปดสองคุณหนึ่งห้าเก้าเฮงเฮงเมนเออเดี๋ยวขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เออขอให้แม่เฮง ๆรวย ๆ <chuckles>
ปัจจัยดีได้อ่าผู้บ่าวได้
เอาแม่คนสวย
เป็นผู้บ่าววะเนี่ย
ผู้บ่าวก็ต่อยเอาโลด
ต้อยอะไรบ้า
เอาต่อยโลด <chuckles>
โอ้ยเอาสามรวมหมัดเลยปะ
อ้าว
ผู้บ่าวเพิ่นฮะ
แม่ก็ดีใจ
อ่ะละลึกละลีเลยกระชุ่มกระชวยมาวัดปกติมาวัดเลยเป็นยังก็นนปกติมาวัดเลยเหี่ยวเฉาแบบว่าฮ้อนนะนะเมื่อนี้ผู้ชายเดินผ่านกันเลยกระชุ่มกระชวย
อืมสส เออเสงี่ยมเขี้ยมคมแหละเนาะ <chuckles> ว่าละลิก ละลิก ละลิกบ่ <chuckles>
เออเขาเห็นคนงามนักเห็นหน้าบึ้งใส่เลยแหละ
อาอย่าไปว่าน้องน้องสวย
เขาบอกงามกว่าเฮาเนาะ กะย่าเบิ่งกันตา เนี่ย
Say hi น้องก่อน
เออสบายดีเลย เห็นบ่สั่งภาพเลยเนอะขอโทษนะว่าหยอกกันอยู่เดินเดิน
<chuckles> น้องคนสวย
โอ้ขอบใจเด้อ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 
อา น้องคนสวย
น้องเขาก็สวยน่ารักเลย
อืม น่ารักตะมุตะมิอยู่
ไปตะกุดกับเซลฟอกเซลฟี่ไปอันดับแรกเขาต้องไปกราบพระใหญ่ก่อนเนาะ
แม่นค่ะแม่ แต่ว่าเราสิไปช่วยเพิ่นนั่นเก็บหญ้าก่อน
กราบพระใหญ่แล้วก็ใจเบิ่งบริเวณแถวนี่นะทุกคนนี่ บริเวณเลยให้น้องนนท์แฮนไปเบิ่งแต่ละอันแต่ละอันแบบว่าอย่างไวบอลหรือว่าซาซาเด้อ
อา เอาเอาช้า ๆ งาม ๆ
ซาซานั้นหนึ่งคลิปเลยอาจจะยาวในหนึ่งเด้อทุกคนเพราะว่าเขาต้องแบบใช้เวลาในการเห็นในหนึ่ง
ไอ้ขาวหรือว่าเราสิไปเฮ็ดกิจกรรมก่อนบ่
อันดับแรกเขาต้องไปกราบพระใหญ่ก่อน กลับมาไงก่อนฝั่งนี้ก็เซลฟี่เล่นหนึ่งเนาะทุกคนขอขอขอพรแหละทุกคน
มา
เออโตอันนั้นเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละได้เพิ่นไม่ถือนั่นแหละได้เพิ่นเฮ็ดใหม่เลยทุกคน แล้วเพิ่นก็มีเฮ็ดหลายอย่างหลายคลิปนี่เนาะ เจ๊ขาวก็ลายมากๆอยู่ผู้เดียวทรงผมเป็นไรงามอยู่บ่
เพิ่นกำลังสร้าง <chuckles> ทรงผมแม่ก็งาม แม่ไปตัดร้านอยู่ไส ไปตัดร้านไผ
ห้านนี่ได้ดีเลยเจ้าของเพิ่นฮะชื่อบ้านน้องนนท์คนบ้านนนดอกไม้
อ๋อ อ้าว คือเลิศแท้คุณแม่
รถแหงนิสัยก็ดีราคาก็ถูกผู้ใดมาอยากอยากพาอยากให้เจ๊ขาวพาไปห้านเพิ่นก็มาได้เด้อเจ๊ขาวยินดีพาไปเพราะว่าเจ้าของเนี่ยสุดยอด
ตัดผมก็สวย อืม บ่แม่นบ่อันผีเข้าผีออกเจ้าของ
เต้นแต่ขี้ไล่พี่เขาพี่ออกแหละ
<chuckles>
กับแบบเดียวกับเอื้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อยู่ เขาอยู่ใกล้กัน
เขาอยู่ไกลกันเนาะ คนกันหลายๆเนาะเหมือนกันเพิ่นก็ก่อสร้างเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังว่าเพิ่นมีแบบว่าบริจาคอีกสิบเฮกตาร์แต่ตอนนี้ประมาณห้าเฮกตาร์ทั้งหมด
อืม ป๊าด หลายปานนั้นพู้นบ่แม่
เออ ห้าเฮกตาร์เพิ่นมีอีกสิบเฮกตาร์เพิ่นกำลังสิสร้างสาพัฒนาอาจจะมีแบบเจริญขึ้นเรื่อยๆแหละทุกคน
อือฮึ
ก็ดีใจมากแหละที่ได้มาเนาะ นะครับที่มาจุดธูปกราบพร เป็นแบบ
อะ แม่น เราต้องตั้งจิตตั้งแต่จุดธูปจุดเทียนพู้นล่ะว่า
แม่นแม่นแม่น
<chuckles>
ต้องอันนี้ก่อน กลับมาขอพี่
แดงเลยไง จะช่วยจะใช้ต่อใช้แข็งข้าวไหลไล่แม่สิ่งใดยังเยอะกันเด้อ อย่าได้อย่าได้ก็เรื่องเรื่องเงินในแก่โอเค ให้อยู่เย็นกินเย็นอย่าปล่อยเป็นกันไล่ลงเป็นขายลงเป็นค่าหากำไรให้จำได้หมื่นห้าหมื่นสาธุเด้ออย่าได้มีผู้ขอสาธุเด้ออย่าได้มีผู้ใช้ให้ไหลเข้ากระเป๋าอย่าได้เด้อสาธุ
หลังจากหลังจากกราบขอพรองค์พระใหญ่แล้วก็ไปกราบองค์พญานาคองค์ปู่พญานาคมาทุกคน แล้วก็มาก็ต้องลอดท้องเพิ่นได้ทุกคนแล้วก็มาเทียนก่อนเนาะ
ลอดท้องเอาโชคเอาเฮง
เดี๋ยวจักหน่อยกราบแล้วเขาก็จะมาขอถ่ายมาถ่ายรูปเนาะเป็นที่ระลึก
อืม แต่สิ่งหนึ่งกาขอ
ขอกาที่สำคัญกับขอนะมื้อนี้
<chuckles>
อันยังมื้อนี้ก็ฮู้อยู่นะทุกคน
มื้อนี้รู้กันเบิดทุกคนแม่นบ่
ฮู้กันทุกคนว่าเจ๊ขาวมานี่มาอย่างจักหน่อยเฉลยมีคำตอบจักหน่อยมีคำตอบให้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ย่างหันหลังอยู่มาที่มาใกล้ๆสิเราต้องมาจุดธูปขออันพรก่อน เห็นมุมบ่ได้บ่ลูก
<laughs> จะแม่นสิบ่สู้
สิบ่สวยเนาะ นะต้องถอดคอนเสิร์ตก่อนเนาะ ปู่พญานาค เรียบร้อยมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยแล้วสบายตัวขึ้นเยอะเปล่งประกายงามโอนหลังจากเจ๊ขาวกราบขอพรแล้วก็มีคำตอบให้ทุกคนเลยเด้อดูเอาเด้อทุกคนนี่เพิ่นมาบอกเจ๊ขาวโดยเฉพาะเนี่ยทุกคน
ตายแล้ว เปล่งประกาย
นะ
จะไปจุดไว้ให้
ต้องจื้อไว้เด้อทุกคนจื้อไว้เด้อ น้องนนท์บอกว่าเมาน้องได้ไม่ได้เมาน้องเขาก็สวยทุกคนเห็นบอกเห็นกล้องไอ้น้องเขาก็ป๊บโลด น้องเขาจะเป็นอย่างเนาะทุกคนตอนนี้น้องนนท์กำลังงานนั่นอยู่ขอพรอยู่เด้อทุกคน และเจ๊ขาวกะสีให้เบิ่งเนี่ย องค์พญานาคทุกคน ความยาวลำตัวทั้งหมดเนี่ยเจ๊ขาวก็ยังบ่ฮู้เด้อทุกคนเพราะเจ๊ขาวมาสามสี่เทื่อแล้ว เอาหล่อเนาะหล่อได้เจ้าหล่อแห้งหล่อหล่อ คำบ่หล่อเพิ่นบ่มากับสองสาวขนาดนี้นะ เนาะหลังจากเขากราบองค์ปู่พญานาคแล้วก็พากันไปกราบ ท้าวเวสสุวรรณทุกคนเพราะว่ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามอย่างเจ๊ขาวก็ตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอะไรเนาะเขาก็บ่ฮู้ว่าจังใดเพราะว่าเขาก็คนรุ่นใหม่อยู่ แล้วเป็นจังใดเข้ามารอบนี้รู้สึกว่า
สบายอากาศดี
เย็นสบาย อากาศดีเนาะทุกคน
มื้อนี้ก็มาขอหลายอย่าง
มาขอหลายอย่างที่สำคัญเราเห็นแล้วจังไรสิไปถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
เมา
เนาะอีกแล้วนะจ๊ะ
ซอยสามเณร
กำลังรุ่นสมัยเรนบ่แม่
สามเณรเพิ่นตัด
บ่ว่าได้ขวัดกันยังซี่นั่นเนาะทุก
บ่เพิ่นตัดหญ้าอยู่ย่านนั้น
บ่ อืมก็มากราบแบบว่าจุดธูปขอพรนำท้าวเวสสุวรรณเนาะ คนก็มาหลายเด้อทุกคน ช่วงที่เช้ามานี่ก็สายเติบแล้ว บริเวณนี่กับคนกันลาย มาเรื่อยๆแต่ เบิ่งคือเพิ่นมาแต่ไทยเลยเนี่ย แม่นแหละเบิ่งการแต่งตัวมาแต่ไสแม่ อ๋อบึงการเห็นไหมเจ๊ขาวบอกว่ามาถึงเลยมาแต่ไทย <laughs> อืมมาไกลนะแม่เนาะ โดยโดย เอาจุดไหมอ่ะ
ให้ให้แม่จุดก่อน
ให้แม่จุดก่อนบ้าไหม กลับมาจุดธูปก่อน
ต่อคิวก่อนเด้อ
ต่อต้องต่อคิวคนสุดท้ายต้องต่อแถว
ต่อคิวก่อนครับแม่ <laughs>
แถวเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่านะนิดนึงแต่จริงๆก็ไม่รู้หรอก
มี
พอดีเห็นต่อแถวก็เลยต่อแถวตาม
<chuckles> อือฮึ ให้ได้ให้น้องเขาจุดก่อนวะ
ให้น้องไปจุดก่อน ป้าคือหลายเถอะจะเอาตัวใดดีเนี่ย เออบอ
อ๋อ
หลายหลายคนหลายอันเถอะนะ
บอกเขาเขาจุดไฟจุดมันเป็น
เนาะ จุดไฟจุดมันเนาะแล้วแต่ผัดโศกไฟโศกมันเจ๊ขาวก็เอาดวงเอาตั้งเอาของไผ่นี่แหละอันใดอันหนึ่งเนาะ
อ่าเป็นจุดต่างหาก
นะ
เอาเอาไปเลยเบิดทุกอันนี่แหละ
เอามาทุกอันกะบ่ถูกเลยจังไรถูก
<chuckles>
นะ
แมน
ก็โอเคเนาะ และแล้วก็จบเนาะก็กราบทั้งสามอย่างเนาะองค์องค์พระใหญ่ องค์พญานาค ท้าวเวสสุวรรณ และเราก็ได้ตัวดีเนาะทุกคนดูใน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 กลางกลางคลิปนะดูในกลางกลางคลิปว่าเจ๊ขาวมาขอเพื่ออยากได้อะไรวันนี้แต่ก็มีคำตอบอยู่แล้วเพราะว่าเจ๊ขาวต้ององค์ เจ๊ขาวไปองค์พญานาคองค์ปู่พญานาคมีคำตอบตรงนั้นนะคะทุกคนก็ขอมกขอบใจเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะที่สำคัญกะอันใดผิดพลาดประการใดกะหรือว่าคำพูดใดบ่สุภาพหรือว่าบ่อันนั้นเนาะเฮาก็เป็นเด็กน้อยก็ขอโทษขออภัยเลยนะทุกคนเนาะ กะประมาณนี้เด้อทุกคนบ๊ายบายสบายดีสบายดี